ค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้นะคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ พันธุกรรมนะคะ เรื่องวันนี้นะคะ เป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้วนะคะ ก็คือความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับความหลากหลายทางชีวภาพกันก่อนนะคะ ว่าคืออะไร บริเวณที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงเป็นอย่างไร ดังนั้น พื้นที่ต่างๆนะคะ บนโลกของเราเนี่ยก็จะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปนะคะทำให้มีความหลากหลายของระบบนิเวศที่ต่างกันไป ซึ่งในแต่ละระบบนิเวศเนี่ยก็จะมี สิ่งมีชีวิตเนี่ยหลากหลายชนิดเลยนะที่อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ โดยแต่ละสิ่งมีชีวิตก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ ก็คือจะแบ่งออกมาเป็น 3 หัวข้อนี้เลย ความหลากหลาย ของระบบนิเวศ ความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิต แล้วก็ความหลากหลายทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ ดังนั้นในความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับค่ะ คือความหลากหลายของระบบนิเวศนี่เลย นักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าภายในโลกเราเนี่ยก็จะมีระบบนิเวศที่แตกต่างกันไป ตามบริเวณนะคะ ของลักษณะของภูมิภาค ภูมิประเทศนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยนี่เราก็จะมีลักษณะ ระบบนิเวศที่แตกต่างกันไป ต่อมาค่ะ ความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิตค่ะนี่เลยนักเรียนก็จะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกเราเนี่ยที่เป็นกลุ่มสัตว์ใช่ไหมคะ ก็จะมีความหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลย อาจจะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตประเภท สัตว์กินสัตว์ สัตว์กินเนื้อ สัตว์ได้กินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์ก็ได้นะคะ แบบนี้ และต่อมาค่ะ ความหลากหลายทางพันธุกรรมค่ะ ก็จะเป็นความหลากหลายในเรื่องของสปีชีส์หรือว่า ในเรื่องของกลุ่มสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ ที่เป็น สายพันธุ์เดียวกัน ก็คือจะเป็นลักษณะของกระต่ายเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่ากระต่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลายสายพันธุ์ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาลักษณะใช่ไหมคะ แบบนี้ ดังนั้นในเรื่องของความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย มนุษย์นะคะก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ มากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะ เช่น มนุษย์นำพืชและสัตว์มาประกอบอาหารได้นะคะ แล้วก็สามารถนำมาทำเป็นยารักษาโรคได้นะคะ สร้างแหล่งที่อยู่ให้กับตนเองได้ รวมถึงการที่นำมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะ ใส่ ใส่ปกคลุมร่างกายตัวเองนะคะและในการกระทำของมนุษย์นะคะก็ยังมีการที่จะสามารถทำลายสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะแต่อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์นะคะ อาหารยา ที่อยู่อาศัยแล้วก็เครื่องนุ่งห่มแบบนี้นะคะนี่คือเป็นประโยชน์แต่ถามว่าเป็นโทษมีไหมก็มีนะคะดังนั้นในปัจจุบันก็จึงมีแนวคิดในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพให้มันมีความยั่งยืนเกิดขึ้นนะคะโดยการควบคุมและรักษาถิ่นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเอาไว้นะคะโดยเฉพาะป่านี่คือเป็นผู้ผลิตนะคะป่าไม้ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ไว้ก็คือควรจะรักษาไว้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือป่าเนี่ยมักจะถูกทำลายไปหมดแล้วนี่นะคะดังนั้นเราก็ควรที่จะมีการอนุรักษ์ป่าไว้นะคะหรือการปลูกป่าทดแทนก็ได้นะแนวนี้ก็คือ ช่วยให้ป่าเนี่ยยังคงมีอยู่ตลอดไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะครูสรุปเลยนะความหลากหลายทางชีวภาพนะคะก็จะมีทั้งหมด3เรื่องด้วยกัน3ประเภทด้วยกันนะคะก็คือความหลากหลายของระบบนิเวศนะคะที่เกี่ยวกับลักษณะภูมิภาคภูมิประเทศนะคะแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะที่อยู่บนโลกนี้ก็คือเป็นกลุ่มของสัตว์ต่างๆพืชต่างๆที่อยู่บนโลกเรานะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็น ความหลากหลายทางพันธุกรรมค่ะก็คือเป็นลักษณะของกลุ่มสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะที่จะมีลักษณะที่ มีหลายสายพันธุ์มีหลายสปีชีส์นะคะแบบนี้ ดังนั้นวันนี้ครูก็จะมีการบ้านนะคะเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพให้นักเรียนได้ทดสอบทำนะคะได้ทดสอบว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามตอบนี้เลย คำถามที่1นะคะก็คือ จากภาพที่ครูจะให้นักเรียนดูนี่นะคะก็คือจะมีภาพ A และภาพ B นะคะนี่เลยคือภาพ A และนี่คือภาพ B นะคะโดย2ภาพนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งมีชีวิตอยู่ค่ะ ดังนั้นคุณครูให้นักเรียนสังเกตนะคะในภาพสิ่งมีชีวิตบริเวณ A กับสิ่งมีชีวิตในบริเวณ B ค่ะ ถามว่าบริเวณใดมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตและบริเวณใด จะรักษาสมดุลทางระบบนิเวศได้มากกว่ากันนะคะเพราะเหตุใดนักเรียนให้เหตุผลคุณครูด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นคำถามข้อที่1นะคะต่อมาคำถามข้อที่2ค่ะให้นักเรียนยกตัวอย่างการดูแลรักษาความหลากหลายทางชีวภาพมาทั้งหมด3ข้อค่ะให้นักเรียนยกตัวอย่างเลยนะคะว่าเราจะมีแนวทางในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพยังไง นักเรียนสามารถทำใส่ได้ในสมุดนะคะหรือกระดาษก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็ส่งมาใน ห้องเรียนออนไลน์ของเราได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จบแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ เดี๋ยวบทเรียนต่อไปนะคะเราจะได้เรียนอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ